พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่ 17 สุตตันตปิฎกสังยุตตนิกายขันธวารวรรค 8. นาคสังยุต 1. สุทธกะสูตรว่าด้วยกำเนิดนาค 4 จำพวก พระนครสาวัตถีละถึงณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูกรภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของนาค 4 จำพวกนี้ 4 จำพวกเป็นไฉนคือ นาคที่เป็น อัณฑชะ เกิดในไข่หนึ่ง นาคที่เป็นชลาพุชะเกิดในครรภ์หนึ่ง นาคที่เป็น สังเสทชะ เกิดในเถ้าไคลหนึ่ง นาคที่เกิดเป็นอุปปาติกะดูก่อนภิกษุทั้งหลายกำเนิดของนาค 4 จำพวกนี้แล ข้อ 520 ว่าด้วยความประณีตของกำเนิดนาคแต่ละจำพวก พระนครสาวัตถีละถึงดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กำเนิดของนาค 4 พวกจำพวกนี้ 4 พวกเป็นไฉนคือ นาคเป็น อัณฑชะหนึ่งนาคที่เป็น ชลาพุชะหนึ่ง นาคที่เป็น สังเสทชะหนึ่งนาคที่เป็นโอปปาติกะหนึ่ง ในนาค 4 จำพวกนั้น นาคที่เป็น ชลาพุชะ สังเสทชะและโอปปาติกะประณีตกว่านาคที่เป็น อัณฑชะ นาคที่เป็นสังเสทชะ และ โอปปาติกะประณีตกว่านาคที่เป็น อัณฑชะ และชลาพุชะ นาคที่เป็นโอปปาติกะประณีตกว่านาคที่เป็นอัณฑชะชลาพุชะและสังเสทชะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกำเนิดของนาค 4 จำพวกนี้แล ว่าด้วยเหตุปัจจัยให้นาคที่เป็นอัฏฐชะรักษาอุโบสถสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้นาคที่เป็นอัฏฐชะบางพวกในโลกนี้รักษาอุโบสถ และสละกายได้ พระผู้มีพระภาคตอบว่า ดูก่อนภิกษุ นาคบางพวกที่เป็น อัณฑชะในโลกนี้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนพวกเราเป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกาย วาจา ด้วยใจ พวกเรานั้นกระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจา ด้วยใจเมื่อตายไป จึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็น อัณฑชะ ถ้าวันนี้พวกเราพึงประพฤติสุจริต ด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจใส เมื่อเป็นอย่างนี้เมื่อตายไป พวกเราจะพึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เชิญพวกเรามาประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเสียในบัดนี้เถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้นาค ที่เป็นอัฏฐชะบางพวกในโลกนี้รักษาอุโบสถ และสละกายได้ ว่าด้วยเหตุปัจจัยให้นาคที่เป็นชลาพุชะรักษาอุโบสถ พระนครสาวัตถีและถึงครั้งนั้นภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้นาคที่เป็นชลาพุชะบางพวกในโลกนี้รักษาอุโบสถและสละกายได้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุ นาคบางพวกที่เป็นชลาพุชะในโลกนี้มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนพวกเราเป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจพวกนั้นกระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเมื่อตายไปจึงเข้าถึงความเป็นสหาย ของพวกนาคที่เป็นชลาพุชะ ถ้าวันนี้พวกเราพึงประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจา ด้วยใจใส เมื่อเป็นอย่างนี้เมื่อตายไปพวกเราจะพึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เชิญพวกเรามาประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเสียในบัดนี้เถิด ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แหละ เป็นเหตุเป็นปัจจัย เครื่องให้นาคที่เป็นชลาพุชะบางพวกในโลกนี้รักษาอุโบสถและสละกายได้ ว่าด้วยเหตุปัจจัยให้นาคที่เป็นสังเสทชะรักษาอุโบสถพระนครสาวัตถีละถึงภิกษุนั้นนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องให้นาคที่เป็นสังเสทชะ บางพวกในโลกนี้รักษาอุโบสถและสละกายได้พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุนาคบางพวกที่เป็นสังเสทชะในโลกนี้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่อก่อนพวกเราเป็นผู้กระทำกรรมทั้งสอง ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ พวกเรานั้นกระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เมื่อตายไป จึงเข้าถึงความเป็นสหายของนาค ที่เป็นสังเสทชะ ถ้าวันนี้พวกเราพึงประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจใส เมื่อเป็นอย่างนี้เมื่อตายไปพวกเราจะพึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เชิญพวกเรามาประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจ เสียในบัดนี้เถิด ดูก่อนภิกษุข้อนี้แหละ เป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องให้นาคที่เป็นสังเสทชะบางพวกในโลกนี้รักษาอุโบสถและสละกายได้ ว่าด้วยเหตุปัจจัยที่ให้นาคที่เป็นโอปปาติกะรักษาอุโบสถ พระนครสาวัตถีละถึง ภิกษุนั้น นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยเครื่องให้นาคที่เป็นโอปปาติกะบางพวกในโลกนี้รักษาอุโบสถ และสละกายได้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุนาคบางพวกที่เป็น โอปปาติกะในโลกนี้ มีความคิดอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนพวกเราได้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสอง ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ พวกเรานั้นกระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเมื่อตายไป จึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นโอปปาติกะ ถ้าวันนี้พวกเราพึงประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เมื่อเป็นอย่างนี้เมื่อตายไป พวกเราจะพึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เชิญพวกเรามาประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเสียในบัดนี้เถิด ดูก่อนภิกษุข้อนี้ เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้นาคที่เป็นอุปปาติกะบางพวกในโลกนี้รักษาอุโบสถ และสละกายได้ ว่าด้วยเหตุปัจจัยที่ให้บุคคลเข้าถึงความเป็นสหายของนาคที่เป็น อัณฑชะ พระนครสาวัตถี ละถึงภิกษุนั้นนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาค ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุ อะไรหนอเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็น อัณฑชะพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสอง ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้สดับมาว่าพวกนาคที่เป็นอัณฑชะมีอายุยืนมีวรรณะงามมีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอเมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาค ที่เป็นอัณฑชะ ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ ว่าด้วยเหตุปัจจัยให้บุคคลเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นชลาพุชะ พระนครสาวัตถีและถึงภิกษุนั้นนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไปเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นชลาพุชะพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้สดับมาว่าพวกนาคที่เป็นชลาพุชะมีอายุยืนมีวรรณะงามมีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอเมื่อตายไป ขอเรา พึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นชลาพุชะ ครั้นตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นชลาพุชะ ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไปเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นชลาพุชะ ว่าด้วยเหตุปัจจัยให้บุคคลเข้าถึงความเป็นสหายของนาคที่เป็นสังเสทชะ พระนครสาวัตถีและถึงภิกษุนั้นนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไปเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นสังเสทชะพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้สดับมาว่าพวกนาคที่เป็นสังเสทชะมีอายุยืนมีวรรณะงามมีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอเมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นสังเสทชะ ครั้นตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นสังเสทชะ ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไปเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นสังเสทชะ ว่าด้วยเหตุปัจจัยให้บุคคลเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นโอปปาติกะ พระนครสาวัตถีและถึงภิกษุนั้นนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไปเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นโอปปาติกะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้สดับมาว่าพวกนาค ที่เป็น โอปปาติกะมีอายุยืนมีวรรณะงามมีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอเมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นโอปปาติกะ ขันตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย ของพวกนาคที่เป็นโอปปาติกะ ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไป เข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นโอปปาติกะ ว่าด้วยเหตุปัจจัยให้บุคคลเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาค พระนครสาวัตถีและถึง ภิกษุนั้นนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้เมื่อตายไป เข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้สดับมาว่าพวกนาคที่เป็นอัณฑชะมีอายุยืนมีวรรณะงาม มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอเมื่อตายไป ขอเรา พึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายาน มาลาของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่พัก ประทีปและอุปกรณ์แห่งประทีปเมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ ดูก่อนภิกษุ ข้อนี้แหละเป็น เหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไป เข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นอัณฑชะ จบสูตรที่ 11 ถึง 20 21 ถึง 50 ชลาพุชะ ทิธานุ การสูตรที่ 1 ถึง 30 ว่าด้วยเหตุปัจจัยให้บุคคลเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาค พระนครสาวัตถีละถึง ภิกษุนั้นนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นชลาพุชะละถึง ของพวกนาคที่เป็นสังเสทชะละถึง ของพวกนาคที่เป็นโอปปาติกะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสอง ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาได้สดับมาว่าพวกนาคที่เป็นโอปปาติกะมีอายุยืนมีวรรณะงามมีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ้หนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นโอปปาติกะ เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายานมาลาของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พักประทีปและอุปกรณ์แห่งประทีปเมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นโอปปาติกะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไปเข้าถึงความเป็นสหายของพวกนาคที่เป็นโอปปาติกะจบสูตรที่ 21 ถึง 50 จบ นาคสังยุต